สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะ เรามาเจอกันใน EP นี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ 18 ของงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะคะต้องบอกว่าแอดจะต้องทยอยลงแนวทางให้นะคะ ถึงแม้ว่าแอดไม่อยากจะไม่ค่อยมีกระจิตกระใจทำเท่าไหร่นะคะ ก็เลยพูดแบบนี้นะแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ต้องทยอยลงเนื่องจากว่าแนวทางค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่นะวันก่อนและเมื่อวานเนี่ยแอดไม่ลงแนวทางให้นะอ่ะมาที่แนวทางใน EP นี้นะก็จะเป็นทางของแอดบนแผ่นฟ้านะคะได้มาหลายฉบับนะแนวทางของหวยช่างคม แนวทางของแอดกลมเกตนุตินะคะแนวทางของแอดระเด่น แนวทางของแอดรัตแนวทางของแม่ตาเคียนให้โชคแนวทางของแอดเล่นสนั่นเมืองนะคะแนวทางของแอดอโนแล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับล่างแอดแม่ทรายซึ่งมีตัวเดียวนะเราก็มาเริ่มดูกันเลย เริ่มที่แนวทางของแอดบนแผ่นฟ้านะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นนะคะฉบับนี้แอดลงให้นะคะเข้าเลขเด่น 3 2 4 แล้วก็ 6 บนล่างใช่ไหมคะแล้วก็ได้ 4 2 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาเด่นบนล่างที่ 7 9 1 6 8 0 2 ให้เน้น 2 ตัวที่ 9 6 9 8 9 2 9 0 9 0 อีกทีหนึ่งนะ 8 6 8 0 8 2 8 7 แล้วก็ 8 1 นะคะแอดได้นำแนวทางมาแบ่งปันเนี่ยก็คือนำเสนอตามที่เขาให้มานะคะ ผิดพลาดอย่างไรนะก็ไปตามนั้นนะ ต่อมาค่ะฉบับที่2นะฝั่งซ้ายมือนี้นะคะนี่เป็นชุด 3 ตัวนะคะ งวดนี้ให้แนวทางมาชุด 3 ตัวทั้งหมดกี่หางคะทั้งหมด 10 หางนะคะเลขเด่นที่ 5 กับ 9 เนาะแล้วก็ฝั่งขวามือฉบับที่ 3 นี้ก็จะเป็นแนวทางที่ชื่อว่า 10 ล่าง 4 ตัวนะ ให้มาคือ 2 3 4 5 นะคะเห็นไหม 2 3 4 5สำหรับงวดนี้นะคะต่อมาค่ะ ฉบับที่4อ๋อไม่มีฉบับที่ 4 สิฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางของพ่อช่างคมนะคะหรือหวยช่างคมสำหรับงวดนี้ให้มาแนวทางวิ่งบนล่างที่ 7 รอง 8 นะคะ 2 ตัวให้เน้นที่ 71 72 รอง 73 81 82 และ 83 3 ตัวเน้นที่ 372 รอง 481 นะคะ แล้วก็ชุดเลขฝันให้มาคือ 20 กับ 500 นะ ต่อมาค่ะ ฉบับต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอนระเด่นฉบับแรกที่เป็นแนวทางเลขเด่นบนที่มี 3 ตัวให้มาคือ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ 1 2 3 นั่นเอง ต่อไปค่ะ ฉบับที่2นี่ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่น เด่นล่างที่มี4ตัวในงวดนี้ให้มาคือ2 3 4 5นะคะ2 3 4แล้วก็5นะ แคปหน้าจอกันไปนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นฉบับนี้นั้นไม่เข้านะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของแอดกลมเกตนุติเพิ่มเติมมาหลายฉบับอยู่ฉบับแรกก็จะเป็นฉบับที่ชื่อว่าล่างเดินดีที่มี4ตัวงวดที่แล้วเข้าที่เลข2กับเลข6ในงวดนี้ให้มาคือ ล่างเดินดีที่8 9 1แล้วก็2นะคะ ต่อมาค่ะฉบับที่2ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางชุด2ตัวล่างชุดเต็มที่แล้วเข้าที่2 6 2ตัวล่างตรงๆในงวดนี้ให้มาก็แคปหน้าจอไปเหมือนกันนะคะ2ตัวล่างชุดเต็มนะคะ สำหรับแอดกลมเกียรตินุติ ต่อไปนะคะฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางที่ชื่อว่า2ตัวบนตรงตัวที่แล้วนั้นหลุดไปสำหรับงวดนี้ให้แคปหน้าจอไปนะคะ งวดนี้อยู่ฝั่งขวามือนะ แคปไปนะ สำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดกลมเกียรตินุติอยู่นะคะก็แอดก็จะลงให้เรื่อยๆนะเพราะว่าเจ้านี้มีหลายฉบับ ต่อไปค่ะ แนวทางต่อไปนะคะฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขวิ่งบนงวดนี้ให้วิ่งบนที่7กับ8นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นเลขวิ่งล่างงวดนี้ให้วิ่งล่างที่9กับ5นะคะ สำหรับชุดที่มีชุด2ตัวมาด้วยเนี่ยยังไม่ได้มานะคะเอาเลขวิ่งไปก่อนนะสำหรับวิ่งบนและวิ่งล่างนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของเล่นสนามเมืองนะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นชุดบนล่างตรงๆนะ ให้มาทั้งหมด16หาง กำลังดีนะคะแคปหน้าจอไปเหมือนกัน นะคะแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นแนวทางชุด3ตัวนะชุด3ตัว นะคะ853แล้วก็835นะคะ ทั้งตรงทั้งโต๊ดเลย อาจจะกลับ6กลับก็ได้ถ้าใครชอบนะคะ แอดเรื่องสนามเมืองนะแอดนำมาแบ่งปันกัน ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ แอดรัฐนะ สำหรับเจ้านี้เนี่ยงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าให้2สีล่างแต่ว่าไปขึ้นบนเพราะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ย ให้ล่างกันบนไปเลยนะคะนี่ฝั่งขวามือนะคะเห็นไหมในงวดนี้ ให้มาทั้งหมด3คอลัมน์นะ แคปหน้าจอกันไปนะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะเพราะว่างวดที่แล้วนั้นให้ล่างแต่ขึ้นบนเพราะฉะนั้นงวดนี้เนี่ยให้ล่างกันบนนะคะ แอนรัดลงให้เรียบร้อยนะคะเจ้านี้เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ค่อยลงให้นะเริ่มลงให้งวดที่แล้วนะคะ มาที่แนวทางของ ท่านไหนนี่ แอดอาโนงวดที่แล้วหลุดไปสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่7 2ตัวและ3ตัวเน้นที่6 7 6 7 6 7 2 7 5และก็78ใครชอบก็จัดไปนะคะแอดอโนนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแม่ตะเคียนให้โชคสำหรับในงวดนี้นะคะให้มาแล้ว ให้ดูกันเอานะคะเท่าที่เห็นนะก็จะมีเลข2เลข9เลข5เป็น6ก็ได้เนาะ แล้วก็เป็น0ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ย เป็นเลข 2 7 7 0 ก็ได้ 9 7 ก็ได้ 7 6 ก็ได้นะคะเท่าที่แอดเห็นนะ แอดเป็นคนที่ตี รูปภาพไม่ค่อยที่จะ แม่นนะ เพราะยังไงก็เวลาแอดฝันเนี่ยแอดก็จะบอกเลยว่าอ่ะถ้ามาก็คือให้บอกเป็นตัวเลขเลยประมาณนี้นะคะถ้าฝันเห็นผีนะหรือว่าเป็นคนก็ตามนะ แอดก็จะบอกแบบนั้น ถ้าบอกว่าให้แปลเนี่ย โง่ซะด้วยแอดนะเนาะ แคปหน้าจอกันไปนะแม่ตะเคียนให้โชคต่อไปค่ะ ก็จะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับล่างแอดแไม่ทรายนะคะงวดนี้ให้ดับล่างอยู่ที่3นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกไหมนะเพราะงวดที่แล้วให้มาดับล่างที่เลข0นะคะ งวดนี้ดับล่าง3ก็ลุ้นกันว่าจะผ่านอีกไหมนะ ค่ะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 18 ของงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะท่านใดที่ดูแล้วชอบนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะว่างๆค่อยเข้ามาดูกันนะแอดก็ไม่ได้มีการลบข้อมูลหรอกนะคะ มีเวลาว่าง ค่อยเข้ามาดูกันนะคะแต่ละคนแต่ละท่านก็มีเวลาว่างไม่ เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นก็ ค่อยว่างค่อยเข้ามาดูนะ ค่ะแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ใน วันต่อไปและ EP ต่อไปแอดก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ